ฝนตกหนักมาก พี่แชมป์เก็บผ้าหรือยังลูก
อุ้ยแม่ผมขอโทษครับผมลืมไปซะสนิทเลยอะ
เอาพี่แชมป์แม่บอกแล้วฝนตกให้เก็บผ้าด้วย เราจะต้องเดินทางไปโคราชแล้วเนี่ย เราจะเอาเสื้อผ้าที่ไหนใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ใจเย็นนะครับผมมีตัวช่วย รับรองว่าผ้าแห้งทันแน่นอน
เฮ้ยนี่มันเครื่องอบผ้า electric แบบพกพานี่นา
ก็ใช่สิครับแม่ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยผมมาตั้งใจซื้อมาใช้เลยครับผ้ามันจะได้ไม่เหม็นอับอบผ้าได้รวดเร็วอบด้วยอุณหภูมิคงที่ หกสิบ องศา สามารถกำจัดไรฝุ่นด้วยการอบความร้อนหมุนเวียนความร้อนได้ที่ สามร้อยหกสิบ องศาความจุเยอะอบผ้าได้ครั้งละหลายตัวสามารถตั้งเวลาการอบได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาและสามารถพับเก็บเป็นกระเป๋าได้ด้วยเขารับประกันตั้งสามปีแน่
แห้งไหม หอมหรือเปล่า
นี่ไง
เฮ้ย หอมมากอ่ะ โอเค พร้อมเดินทางไปโคราชได้
ว่าแต่คราวนี้เราไปโคราชเราจะไปหาใครครับแม่
พี่แชมป์ก็ลองทายดูสิว่าเราจะไปหาใคร
ใครอ่ะใบ้หน่อยสิครับแม่
เขามีลูกชายที่ชอบฟุตบอลมากๆ แล้วทุกคนล่ะคะรู้ไหมคะว่าคนดังโคราชที่เราจะไปหาเนี่ยคือใคร
ใครอ่ะทุกคนคอมเมนต์บอกพี่แชมป์หน่อยนะครับ